เดี๋ยวบ่าวนุสิสาวขึ้นมาให้เบิ่ง อ๋อนะครับ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับบานุ อิสานบ้านหนองหวายครับ อ่าผ่านพ้นไปเนาะสำหรับปีใหม่ครับ บานุกะฉลองปีใหม่คือหมู่นั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าอ่าอาจสิบ่มีภาพนั่นออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้บานุพาพี่น้องมา ยามด่างอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ใส่เข้าไป หม่องมันอาจสิไกลคนจักหน่อยบานุก็เลยบ่มาแต่เช้านะมื้อนี้ มาตอนสิตอนตะเว็นขึ้นแล้วนะครับ มื้อนี้ เช้านี้ ท้องฟ้า เมฆหลายนะ เมฆหลายครับเป็นตาย้านอยู่สำหรับ หมู่พี่น้องตัดอ้อย <laughs> พยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่าสิมีฝน จักสิแจ็คพอตจักสิโชคดีบ่เด้อครับ อ่ะครับสู้ๆกันไปครับ ปีใหม่นี้บ่าวนุกะ ชาร์จพลังมาเต็มที่ พร้อมลุยอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้ สิมี ช็อตเด็ดๆมันหมานให้พี่น้องเบิ่งบ่นะครับบ่าวนุกะ บ่ได้มาใส่ดางเป็นอาทิตย์ครับ ช่วงปีใหม่บ่ได้มาเลยนะครับขายของ โอเคครับไปไปเบิ่งกันครับ พี่น้องครับ หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวนุสิสาวขึ้นมาให้เบิ่ง สองนะครับ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ อู้ ยังบ่เบิดครับยังบ่เบิด โอ้พี่น้อง <laughs> สุดยอดครับสุดยอดตะข่ายซิ่งครับ ครับพี่น้องครับ ถือพื้นเดียวนี่ล่ะ <laughs> บ่ได้ถือสู้พื้นนะครับมื้อนี้ครับ ตามที่พี่น้องเห็นยกให้เบิ่งนะครับ นี่แค่หัวสนนะ <laughs> บุ้ยคุยอย่างไรครับ ถือพื้นเดียวนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนั้นก็ของไม้เล่นนะครับสีกด่างเล่นไปเรื่อยๆครับ เออ ตอนนี้ ปลาร่วมฝูงใหม่นะครับแต่ว่า ไปอักอยู่ตรงที่เขาเจ้าบ่ไล่นะ เนี่ยครับโอ้มันร่วมฝูงใหม่แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันอักนะครับ แต่สิอักอยู่ไส ตรงที่เขาเจ้าบ่เอายาไล่ล่ะ <laughs> หาหม้องใส่ยากนะครับช่วงนี้ มันมันเขาเจ้าไล่ยาเนาะ โอ้ คันบ่ไล่ยานี่ บ่รู้หากินเบิดปีนะ ใส่ดางปลาตะเพียนนี่นะ ต้องหา สอดส่องหาหมายที่ เขาเจ้าเกรงใจนะ <laughs> จั่งซี้แหละครับ วันใดเขาเจ้าเกรงใจมันก็สิเหลือนะครับ วันใดเขาบ่เกรงใจดับแนวครับเบิด บ่เหลือคาด่างจักโตเลยล่ะ เออ หลายครับมีแต่ตัวใหญ่ๆบนเนี่ยนะ หรือสิถูกส่วนเดียวก็บ่จัก มันอักนะครับปลามันอักดูเป็นหม่องเป็นหม่องนะช่วงนี้นะครับ บ่ได้อยู่ซุหม่องนะ บ่คือวางหันนะครับวางหันวางลงไสถืกเบิดนะ อยู่ตามกอไผ่นี่ละ แต่สิบ่อนใดล่ะครับ <laughs> บ่อนใดเขาเจ้าเกรงใจละบ่อนมันอยู่ครับ อันนี้ก็มีกำเพิ่นนะครับมีเหยาะเพิ่น อ่าหมู่ หมู่เขาเจ้าเซียนยาก็สิพากันเกรงใจเหยาะจักหน่อย แต่ก็บ่แน่ครับ <laughs> หน้ามืดมาเอาเบิดนะ ผมว่านะผมก็เคยเฮ็ดนะครับกำ ตอนนี้น้ำบ่ยุบนะถ้าน้ำยุบก็สิมีโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะครับพี่น้องครับ โอ้ อ้วนปึกอ้วนปึกครับ <laughs> สาวเขามาเลย ถือไม้แล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ไม้ไหม น้ำมันยุบลงมามันก็โอ้ยปลายไม้โผล่แล้วครับ พูดนะ เออ <laughs> โอ้ เอาเอา ปลายไข่แล้วครับพี่น้องเอ้ย เออ เนี่ย <laughs> ช่วงนี้ต้องทำใจนะครับ ดางขาดแน่นอนนะ บ่เหลือดอก ใส่ปีเดียวต่อปีเลยพี่น้อง คุ้มค่าแล้ว ครับพี่น้อง ปีนี้มนุใส่ดัง แล้วก็ให้แตงกวาเก็บตังค์นะ แตงกวาเก็บตังค์ได้ซื้อทองแหวน ซื้อแหวนทองให้แม่นะครับ สี่พัน <laughs> เอาแตงกวานี่สุดยอดนะพี่น้องครับ เก็บตังค์ขายปลาของพ่อได้ซื้อทองให้แม่สี่พันนะครับ แล้วก็ส่วนของแม่ก็เก็บมือละร้อยสองร้อยก็ต่างหากนะ เพิ่นแบ่งกันครับพี่น้องครับ แม่กับลูก น่ารักน่ารักครับ เพิ่นแบ่งกัน แม่ก็เอาส่วนหนึ่ง ลูกเอาส่วนหนึ่ง แต่ว่าลูกก็ตั้งใจเก็บเงินซื้อทองให้แม่นะครับ อ่า ในโอกาสปีใหม่กับวันเกิดพร้อมกันเลย <laughs> น้องแตงกวาเฮ็ดได้นะ ก็เงินลูกสาวอยู่ โอ้ ก็หูความอยู่ครับ แต่ว่าตรงนี้แตงกวาบ่ได้ออกลุยนะ บ่ได้ออกลุยก็พอนะ เนี่ยพี่น้อง คือพื้นเดียวอีหลี <laughs> วันนี้ขุนศึกทั้งสี่นะครับ ทำงานอยู่พื้นเดียวอีหลี เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งตอนสุดท้ายนะครับว่า โอ้ ขุนศึกบานุ มื้อนี้ทำงานส่ำใดนะครับ มื้อนี้รู้สึกว่าได้ตัดตีนดางพื้นหนึ่งนะ ดึงค่าต่อนะครับ ค่าต่อเอาบ่ขึ้นครับ ได้ตัดนะ ยามใส่เรา เราจั่งมาจัดการมันว่าเราสิห้อยไปแบบใดบ่ให้มันข้องนะครับ ได้ตัดครึ่งแล้วนะครับ มื้อนั้นก็ถือเครือเครื่องตัดไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นสามท่อนแล้ว <laughs> เครือเครื่องแล่นกายครับ ขาดครึ่งเลย คงทำงานเรื่อยๆครับกึกกึกกึกอู้ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง อ่า มื้อแลงบานุขึ้นไปข้างบนอีกคือเก่าครับ โอ้ย อืม นี่พี่น้อง โอ้โห ยังคงทำงานเหมือนเดิมครับ โอ้ย ครับพี่น้องครับ <laughs> ถือฝูงอีก ดังพื้นที่ถือฝูงครับ ถือหลายเลยครับ สำหรับขุนศึกของบานุพื้นนี้ น่าจะถือฝูงมันนะ อพยพมาแต่ไสบูพี่น้อง ยังจังเลย <laughs> โอ้คำว่าได้พื้นนี่แย่ครับมื้อนี้ <laughs> ได้ปิ่งเลยล่ะ ถือพื้นเดียวคักๆเลยนะครับ แต่ก็ถือไม้หน่อยน้ำพร้อม โอ้ยพื้นอื่นถือไม้อย่างหลายบ่ถือปลา นี่ ยังคงทำงานครับ พระเจ้าน่าจะไล่มาไว้นี่ <laughs> พระเจ้าไล่พระเจ้าไล่อ้อมแอมนะครับ อ้อมแอมแล้วมาเว้นบนหนีไว้นะ เพราะว่ามันมีเหาะนะครับ มันมีเหาะแล้วมันมีบ้านคนนะ น่าจะเป็นจังซั่นนะ <laughs> ปกติยามนี้มันบ่เหลือนะพี่น้อง ได้ปิ้งก็ยากนะยามนี้นะ แต่ว่าพื้นนี่ถือจังๆนะครับ น่าจะเป็นเหมือนเบาโดวาแหละ เขาไล่อ้อมแอมนะครับ เขาไล่อ้อมแอมแบบว่าหนีเขาเว้นไว้นะ โอเคครับ ผลงานตัวสุดท้ายของเช้านี้ครับ ปลาตะเพียน สวยๆครับ โอ้ขันบ่ได้คุ้นซึกพื้นนี่แย่ครับมื้อนี้ ได้ปิ้งแท้ๆ <laughs> ดางขาดฟรีครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดครับ ก็ยังคงสร้างผลงานอีกคือเก่าครับ ขนาดฝ่ามือนะครับ เทียบฝ่ามือนะ นี่ ฝ่ามือกลางครับ โอ้ สุดยอดครับ มาครับ มาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับ โอ้ ถือพื้นเดียวอีหลีได้มั้ยนะ <laughs> ถือพื้นเดียวอีหลีนะครับ หนึ่งตัวครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า หนึ่งตัวครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าตัว สี่สิบเก้าตัวพี่น้อง เอ๊บอ่า เหมือนตอนเริ่มต้นบ่ <laughs> ตอนเริ่มต้นบ่นุกใส่ด่างก็อยู่ประมาณนี้นะ ประมาณครึ่งกระสอบถึงกระสอบหนึ่งเนาะ ของมันเบิดเป็นเนาะ <laughs> สิให้มันหมานตลอดไปมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่นแหละครับ สำหรับการใส่ดาง มันก็สิ ถ้าน้ำบ่ยุบลงหลายกว่านี้มันก็สิมาลำมากอยไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เบิดไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็ยังหมานคือเก่า ถือพื้นเดียวก็ยังหมานคือเก่ายังได้ขนาดนี้นะครับ คือว่าปลาเนี่ยมันถืกไล่นะครับ เขาจะเอายาไล่ มันก็สิถอนไปไปหาหลบอยู่หม่องที่มัน หม่องที่มันเขาเจ้าเกรงใจนะครับ พอหนูก็เลยต้อง ยับหาหม่องยากแน่จักหน่อยช่วงนี้ครับ กว่าสิได้คลิปมาแต่ละคลิปยากเลยล่ะ บ่คือช่วงว่างหันนะ <laughs> ได้ทุกมื้อนะครับ ตอนเนี้ย แต่แต่มื้อใดสิฟุกเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะครับมื้อนี้บ่นุขอตัวกลับบ้านครับ อ่า อย่าลืม ปีใหม่แล้วก็คือเก่าล่ะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่นุ เมื่อมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่มีประโยชน์บ่นุก็ พร้อมสิเฮ็ดนะครับบ่แม่นแต่สิหาปลาอย่างเดียวเนาะ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง บ่นุขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ